ขอขอบคุณนะคะ ออเดอร์ส่งท้ายปีนะคะ 2568 นะคะ ด้ามจอบ ด้ามเสียม ด้ามมีด ด้ามมิเตอร์ ด้ามค้อนปอนด์นะคะ ด้ามจุ่มกลมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ลูกค้าทุกท่านรวยๆเฮงๆ กิจการรุ่งเรืองนะคะ ก็ปีหน้าเรามาลงออเดอร์กันใหม่นะคะ หมวยคนเดิมราคาไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ราคาดีนะคะ ไปต่อได้นะคะ เบอร์โทรเบอร์เดิมสถานที่ผลิตที่เดิมค่ะ 0982817925 นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ